บรรยากาศพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับพี่น้อง เปิดไปไหมชูนี่ ยังวะ เออมันยังบ่แดดปานใดมื้อนี้ นำมาเที่ยวอาสแดกเหมือนเดิมนะคะ ได้ข่าวว่าอาสแดกมีค่ะ ได้รับข่าวดีอีหยังนี่แหละ ก็เลยลงมาเบิ่ง ยายได้หยังกินน่ะบ่ ฮะ ได้หยังกินน่ะ
คนกบ สวัสดีพี่น้อง
แต่ดับตายไว้ตายแล้วตายอีกตายบ่เกิดป่านะ
โอ้ยกูว่ากูสิสร้างแบบใหม่จังสิไปกัน
โพดโพ
สอง
ได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่ใจดี
โอ้คิดว่าสิอิหยังอันนี้บ่
คุณละลาย เศร้าคง ดีใจ
ตรงนี้แค่เมื่อสองสูง สองกระสอบผม
เออขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดีโอ้ my god สองธงบ่ยายซาวธงซาวธงพู
เศร้าทงค่ะ
ซาวธงก็กินก่อนค่ะธงหนึ่งคุณแม่หนูกินกันด้วยค่ะ
ยับเลยโซ่กูกินน้ำแหน่ป่นกบใส่น้ำไม่สมบ่
อยากปนกบสุเอ้ยให้กินน้ำแน่
บ่ว่าลี ใส่น้ำไม่สมบ่
สบายดีพี่น้อง
อันใส่ก็มีตัวบ่ใส่ก็มีมา
ถ้วย ถ้วยตัวหนึ่งนั่น
ต้นนั้นมาจบ
อีดำน้ำป่นฉันไม่สมกูน่ะบ่ได้ใส่ของกูบ่มากเนาะบ่แม่นบ่มากกูกินบ่ได้
เฮ้ยเอ็งก็ปุ่นใส่ผม
แม่นใช่ชู
คือตาแซ่บแท้บ่เหรอ
เฮ้ยเอ็งก็ปุ่นใส่มาจบ
มาดี แล้วกินหลายคนยังแค่หลาย
ปลาขยะของท้องของ
เออมือหนีบประตูหนีบมือซะลูกอีอันนั้นก็ได้
อีเอ้ยเบิ่งในแมต้านะปลูกหมักแต้งนะมิแต่ผู้ใหญ่ใจดีสื่อซอย
อืม
มันเฮาเด้เนาะอีเอ้ย
มือละล้านมือละล้าน
อืม
กูว่ากูสิปลูกกับเมืองนาว่ะซองคู่ว่ะ
อืม
กูสิเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็นช่องให้
เป็นซองไห่
คุณอาเอ้ย
ซองไห่นา
ละ
กูจะเอาแบบให้มันอลังการไปเลยนะ
ของเขาปลูกน่ะงามงามแบบของเจ้าของปลูกน่ะเท่าข้อมือนี่
หมอต้มงัวหมอนี่นะ
ต้มเครื่องในหมู
ละ
กูยังไม่ได้กินข้าวใหม่ปะซู
ยังอ่ะ
โอ้ย มันม่วงมันมึนมันยังอยู่นี่
ยังบ่
ว่ามันข่าวสีขาวนี่
ได้กินข้าวไหม้ดอก
ของเขาปลูกน่ะบักงามๆแบบของเจ้าของปลูกนั่น
สิกินข้าวไหม้นะได้ข้าวเก้ากันยังบักลายกูเพื่อกินข้าวเก้าหมดตัวนั้นก็เก้าเลย
งอๆคืออิหยังนี่
มันจะเก้าไปอีกดิซั่นแหละ
ข่าวกูจะบักขาวๆหรือขาวๆเนาะ
กระดังคือเก่า
ฮะ
ขาว
อ่อนเนาะ
เออมึงได้กินแล้ว
เอากินแล้วแล้วก็มากินต่อทั้งนี้
โพดโพ
ของขาวๆโอ้ยอันนั้นขาวๆเก้ามึงตัวใหม่เนี่ย
มันยัง
ขาวกันแฮะขาว
เก่าๆก็ได้มันยังหอม
ยังข้าวมาเบิ่งใหม่ก่อนนะ
อ่อน อ่อนกูหนึ่งกินก่อน
น้องขาวเนี่ย
ตอนนี้จ้ะ
รอดตายไปอีกแล้วมึงเนาะ
อืม
มาไหม
เกือบรอดเนาะเฮ้ยเนาะ
คือบ่เลาะใช่ไหมบ่ได้ของมึงของมึงก่อน
เฮ้ยแขว
โอ้ย
เอ็ดสวนข้าวโพดแขวมึงสิบ่ออกไปอีกบ่จักเล่ม
ที่บ่พูออกไปจากเล็กบ่เฮ้ย
เขาว่า หาแนวมาใส่แขวใหม่มันจะแขวที่
บอกมันใส่บ่ได้ก็บอก
อย่านำมากระโพดเด้อมากระโพดสิห่างเอ้ยเจ้าจะบอกมันนำมากระโพดเด้อ
กูบ่นั่งแม่มากระโพดยกแก้วกูห่าง
เอามาลูกแม่
บ่มีแผลแล้ว
บ่ยี่หัวใส่ขา
บ่ต้องยิ้มให้บ่ต้องยิ้มบ่ต้องเว้าแล้วปลูกนั่น
ว่าลำไยไปนะ บ่ลำไย
โอ้
ตลอด
ฮบกี่ซบไว้
เขียวบ่มี
ตลอดนะ
เขาบ่ให้เสือๆนะเอาเลยเนาะ
โห ถ้ายังได้ยอดวิวดีนะกูสิบอกเลย
ใช่นะเจออน ส่งงาน
ห้องนั่งเขามาว่าพื้นไม่ไอ้
เจ๊
เย้
เฮ้ย
ไอ้เฮฟห้อง
บ่
นั่งบ่ได้ยิน เขามานั่งกับตาคุยตาไง่แล้วแหละ
ว่าแล้วบ่พื้นชาวบ้าน โอ้ย
อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งนะเพื่อนหลังนั้น
พาร้านขี่รถลิ้น
กูไม่มีแพ็กกินจบอันนี้นะ
อืม
ก็พอแซ่บเลย
เออลงมากับพอได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ละหมาดพวกนี้เนาะ
ไม่ใช่ว่าสวนนะบอกเอออันนี้เนาะไอ้แง่นี้ เขาบ่เห็นซ้ำไปเบิ่งหน่อยหนึ่งก่อน
สวนพักเขาได้ปลูกยังเลย
เออกูสิไปซ่องเบิ่งโอ้ไม่เฮ็ดหัวบักโมบ่นี่นะ ป้า อันนั้นเป็นบ้านนาโมงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อบ้านนาโมงเด้อ ป้าตัดไม้จากลำโลดว่าน้องนี่เนาะ อืม อันนี้เนาะ ส่วนมะม่วงก็สิลุ่มลงไปคันสิแม่น อันนี้ก็สิเป็นสวนผักเนาะเฮ็ดหัวแล้วเรียบร้อย เออเพิ่นใส่ขี้อันอิหยังวะ ขี้เถ้า บ่อนถ้าจุดขี้เหนียวบ่อนถ้าจุดไม้เอามาใส่ นานอีหยังนี่เนาะอันนี้วะ <coughs> โอ้ลายนานอะไรเด้อผักเพิ่นนี่ สวนผักนี่ เพิ่นเฮ็ดหลายนานอยู่ ยังบ่ทันทาสีเรือนก็ได้ ทาสีเฮ็ดบัวใส่ประตูนี่งาม บักเขือคืน อิหยังฮะ ไปเจ้าไปขึ้นไปขึ้นไป มีหยังก็เดียวนี่หึ
เนี่ยก็เรื่องอยู่ที่กู
ใครมาคิดเทียมก็ขึ้นไปนั่งใส่ดำมาดู
ตายเลย
ตายเลิศอาข่อย ยังไปเลยเนาะ
กล่องไม้
อ๋อไพ่เซร้องไหมไพ่เซร้องเพลงนะบ่เคยได้กล่องไม้มันจะใช้
ได้มาเทสผมรู้
ใช้ไม้นะเอามาเทส
นะกูเห็นไปซื้อ
ได้ไหม เอาไม้มา
สิร้องให้ฟัง
เอาไม้มาเทส
เอามาขอสิร้องให้ฟัง
ในไซไม้นั่น
ไอ้เรื่องเทียง ในกระตากับตู้ตั้งเฮียงกันนะกระตา
บักคำพานเลยสิร้องให้ฟัง
เออกันเนี่ยเออแล้วมันไปผู้เดียวมัน
บักแทกอยู่นี่บะ
มันร้อยจะไปสู้มัน
ในไซวะไพ่สิเห็นอยู่บ่อนใดบ่ฮึ เออลวดนี่ว่าไปซื้อมันเองนะ ไม่ใช่ไม้นะหนูหึ เอา ไปสิฮู้เอาไปไหว้ใส่ปะนี่
ขั้นกูเปิดได้
ใช้ตู้นะมาเปิดนะมาเปิดสิเทสนี่
เอาโลดขนาดนั้น
ไม่ใช่
เอานั่นนี่กระต่ายเขียวๆกับตู้ตั้งอยู่นั่น
กระต่ายเขียวๆบ่
กระต่ายกับจักกระต่ายโอ้ย
อ้าสองอันพุตี โอ้ยตายละ อ้าว อันนี้บอกอันเดียวกันนี่บอกกับแก๊สตัวดี เออมันมีไม้เนาะมีไม้ตั้งนะนะ ว้าย
ตั้งไว้ดีแล้วในหัวนี่
ฮะ
ตั้งไว้ในนี้นี่
นี่ เออตั้งเวลานี่บอก โอ้ยพี่น้องนี่บอลซุปบอลเสียบมัน จึกจัก จึกจัก
จากกับวิ่งไปทางหลังตีมันจึง
ที่ร้องให้ฟังนี่
ฮะ
เทสบักคำพาน
นี่ เออจึงบ่เห็นเออ เปิดตรงนี้
เปิดได้ไปดิสู อ้าวบ่มีทาน เปิดได้ไหมนี่มันคือบ่มีไฟขึ้นบ่เหรอ เออ เออพี่น้องมีไฟแมบๆอยู่
หาเก่ามาถึงมาทางกูเด้อ
ห้องบักแพทบ่
เขาบอกวินพาร์ท
พี่น้องเทสเนี่ยเอาเครื่องได้เทสแต่เครื่องนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่นี่
ถึงไม่นะเดี๋ยวขาตายขาคืน
มายืมดูหนู
มีเน็ตอยู่บ่ลอย
โอ้ ดัง ดังแท้
เสียงทุบเนาะ
คือดังแท้บ่ ดังจะตกใจ เท่าใดนี่ บ่ราคาเท่าใดนี่ ซื้อมาฟังนี่ 5,000
แสน
ฮะ โอ้ คือถืกแท้
สั่งของวินเด้
เออ แบบเดียวกัน โอ้ย สั่งมา สั่งมาก่อน ให้ตะแหล่สั่งให้ซะก่อนจ้ะ 1,000 กว่าบาทเด้
เด้ เขาบอกวิน
ให้พ่อใหญ่แหล่สั่งให้ มันหยังบ่ มันบ่เสื่อม ตัวใด
แม่ใกล้จะสั่ง เอฟเอากันแหละ
อีน้อง มึงเอฟให้กูแน่ ตู้นี่
มันก็เอฟเอามาคือกัน แล้วเขาก็ไปเอามานี่ โดย
นี่ ไม่
ตัวใดมันคือบ่เสื่อมซะนี่นะ
800,000 ปลายผู้ใดบ่เอื้อย
โล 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 หนึ่ง สอง สาม สี่
ว่าแล้วคนมักไม้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
โล โล โล
มันคือบ่คืนซะ มันดังของไผติ๊งน้องหม่องหนึ่งนี่
สอง สาม สี่
มันต้องกดไหมหรือไม่ได้กดนี่หึ
เฮ็ดเสียงจักบาทอ่ะ มอบให้สาวเอื้อย
มันบ่เห็นนี่ มันบ่เห็นขึ้น มันบ่เชื่อมบ่ได้นี่
แจ้งเลยเด้ตอนนั้น
แจ้งนะ มันบ่คืนนี่ มันแจ้งของไผวะ
อยู่บ่เปิด
พี่น้องได้แล้วค่ะ เชื่อมได้แล้ว เปิด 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 เปิด
เปิดเพลง
เอาที่มันบ่ติดเนาะ แดนซ์บาทก่อน มันบ่ติดเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ เอา จะบ่ อย่าพึ่งเด้อ อย่าพึ่ง หาก่อน
ข้อยสิสั่งให้นี่
เอาสั่งให้กูแน่
ไปเอาเองไหม
เอาอยู่ไส
อนุสิทธิ์เถอะจ่ายปลายทาง
โอ้ my god โอเค จัดไป กูสิมาฟังเพลง กูสินอนฟังอยู่หัวสวนกูนี่
เออ ฟังหัวอยู่หัวสวน
เปิดเบิ่งซะก่อน เสียงมันตุ้มมันยังคักอยู่บ่
หาเพลงก่อนที่มันบ่ติดนี่
อะไรมันขี่บ่เนี่ย
โอ้ย สิแม่นเด้ ไปไป
ขี่ซ้ำก็
พี่น้องหาเพลงก่อนแดนนี่ โอ้ย เพลงแดนค่ะ
โอ้ย มันขี่ มันขี่ ไว้ไปขี่ไกล
เพลงได้บ่ติดบัดนี้หึ
กูเหม็น
เหม็นเด้ ไปไป
อย่ามาใกล้ มันเหม็น
แล้วหรือยัง สุดหรือยัง ไป
ใส่แพมเพิร์ส พุ่งอะไร เอาเสียงโทรศัพท์ เสียงมันม่วนอยู่
ดังอะไรได้ ติดบ่จักเพลงนี้ มันกูกัง มันกูกัง อีหยังก็
แล้วก็เปิดอยู่ตู้ปะเนี่ย เปิดไมค์ก็มี
ไมค์ก็มีสองอัน